สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำชุดสรุปทั้งบนทั้งล่างมาให้ FC ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งก่อนเลขออกนะครับเนาะ FC บางท่านก็ยังบ่ทันได้รับชมนะครับเนาะ สำหรับชุดสรุปบนและสรุปล่างนะครับเนาะ บางท่านก็ยังอาจจะยังบ่ทันได้เห็นนะครับเนาะ ก็มารับชมในคลิปนี้เลย ทั้งชุดสรุปบนและสรุปล่างครับเนาะ ก่อนไปรับชม ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งครับเนาะ ชุดที่ผมได้ทำการสรุปไว้นะครับเนาะ ก็คือชุดสรุปบนและสรุปล่าง ก็คือ นี่คือชุดสรุปบนครับเนาะ ผมก็ยังบ่ได้เขียนตัวที่ชนสี่สูตรให้เบิ่งในฝั่งนี้แล้วเนาะ ครับ ตัวที่ชนสี่สูตร ฝั่งหลักสิบก็จะเป็น 9 กับ 0 ครับเนาะ นี่ครับ 9 กับ 0 ผมก็เขียนให้เบิ่งแต่เฉพาะหลักหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ตัวที่ชนหลักหน่วยสองสูตรนะครับ ว่าหลักสิบสองสูตรนะครับเนาะ ตัวที่ชนสองสูตร 2 3 4 นะครับ 2 3 4 นะครับเนาะ นี่ครับ จะชนแบบนี้ครับเนาะ 90 2 3 4 ที่ผมดึงออกมาให้ 90 2 3 4 ครับ ตัวที่ชนทางด้านหลักสิบ ชนสามสูตรก็คือ 9 กับ 0 นี่ครับ FC นี่ครับ ความน่าจะเป็นครับเนาะ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เลขวิ่งผมก็ลงให้เมื่อวานนี้ครับเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งบนตัวเดียวก็คือเลข 9 นะครับเนาะ นี่ครับ 9 เขาเดินมาสี่งวดที่หลักสิบ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเขามาที่หลักร้อย สำหรับสูตรที่ได้เลข 9 นะครับ มีอยู่สูตรเดียวครับเนาะ สำหรับสูตรวิ่งบนล่างก็คือได้สี่ทั้งสองสูตรนี่ครับ ได้เลขสี่ทั้งสองสูตร จะมาบนหรือล่างนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็ลงให้ FC ได้รับชมไปเมื่อวานนี้ครับเนาะ นี่ครับ ผมก็ได้จับคู่ไว้ให้ก็คือ 9449 นะครับเนาะ นี่ครับ 9449 แล้วก็ผมก็เพิ่มตัวเลขเข้าไปอีกนี่ครับ เพราะว่าเขาชนเลขวิ่งครับเนาะ ถ้าเกิดเขามาบน ก็น่าจะเป็น 49 นะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่ามีคู่ที่จับเอาไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้วงนะครับเนาะ เพราะว่านี่ครับ เขามาชนบนล่างนะครับเนาะ เขามาชนที่บนล่างนะครับ เลขล่างเขาก็บ่มี เลข9นะครับเลขล่างไม่มีเลข9ถ้ามาก็น่าจะมาที่บนเพราะว่าบนมีเลข9นะครับนี่ครับ เพราะว่าล่าง ดับไปที่เลข9นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้จับไว้แล้วครับผมได้ขีด เส้นกรอบ สีแดงนะครับนี่ครับ เส้นกรอบสีแดงไว้ให้ ความน่าจะเป็น แถวที่ติดเลข7นะครับทางด้านหลักหน่วยติดเลข7แล้วก็ เลข5นะครับ แล้วก็หลัก10 2 3 4แต่9กับ0นี้50-50ผมคิดว่าถ้าเกิด เขาไม่มาที่ตำแหน่งหลัก10เขาอาจจะมาที่หลักร้อยเพราะว่าเขาไปชน หลักร้อยที่เลข9นะครับ แต่เลข0เลข0ก็ชอบอยู่นี่ครับเลข0ผมก็ชอบ ทางด้าน นะครับ ขอจับเพิ่มให้ FC อีกหนึ่งตัวก็คือ05ครับ FC ก็ยังอยู่ในแถวที่ผม ขีดเส้นอยู่นี่ครับผมไม่ได้จับออกนอกกรอบนี่ครับ ไม่ออกนอกกรอบเลยครับยังอยู่ใน กรอบที่ติด5และ7อยู่นี่ครับ ในติด5และ7อยู่ครับละ ก็ นะครับเพิ่มมาให้เป็น ตัวรองก็แล้วกันนะครับที่ทาเป็นสีเขียวนี่ ให้ FC ทำเป็นตัวรองเอาไว้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ทาสีแล้ว ไม่ให้เอานะครับ ก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับ ตัวที่ ผมทาสีเขียวนี่ ก็เป็นตัวรองไปนะครับละ เป็นตัวรอง สองคู่นี่เป็นตัวที่เข้าแต้ม เพราะได้แต้ม4ครับแต้ม4ก็จะจับ แต้มแล้วได้สองคู่นี้คือ04และ95นะครับ04และ95ตัวที่เข้าแต้ม ชน3สูตร ได้เลข4ตัวเดียว ในงวดนี้จะมาไหม งวดที่แล้วผ่านนะ งวดที่แล้วผ่าน ครับ ทีนี้ งวดนี้ก็ จับให้ FC ไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ชอบก็ให้ระวังด้วย05ครับ05ก็จะเข้า ประเด็นที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ครับนี่ครับตัวนี้ ถ้าผมจะจับให้เพิ่มอีก FC อาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ผมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดที่ ชอบส่วนตัวพิเศษ FC ครับ FC จะไม่เอาก็ได้หรือจะเอาตามผมก็ได้ครับ นะครับนี่ครับ เลือกเอาก็ได้นะครับ ผมก็จับมาให้ดู905นี่ครับตัวนี้ ผมชอบเพราะว่า ตอนนี้ กระแส ผมว่า ความน่าจะเป็นก็น่าจะ อาจจะมีก็ได้ครับอาจจะมีก็ได้นะครับตอนนี้ นะครับ น่าจะเป็นประเด็น อยู่ในทางการเมืองนะครับ ถ้าเกิดความน่าจะเป็นครับถ้าเกิด เขาอาจจะมาตัวนี้ก็ได้ครับ ความน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในแถวที่ผม ขีดเส้นสีแดงไว้ให้อยู่นะครับความน่าจะเป็นครับเนาะ ผมยังไม่ได้ ออกนอกเส้นนะครับเนาะยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ มีเฉพาะตัวที่เข้าแต้มแล้วก็ตัวที่ติดเลขวิ่ง เมื่อวานนี้ก็เพิ่มไปอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะเท่านั้นเองไม่มีอะไรเพิ่ม ออกนอกกรอบที่ผมได้ ขีดเส้น สรุปไว้ให้ตั้งแต่วันแรกนะครับเนาะตั้งแต่วันที่สรุปนะครับ ตรงนี้ถ้าใครชอบก็จัดไปเพราะว่าถ้าใครไม่สนดับขาดที่เลข6นะครับ ดับขาดที่เลข6บนนะครับเนาะขาด10หน่วยเลย ตัวนี้เขาก็ เพิ่งจะลงในงวดที่ผ่านมางวดนี้เป็นงวดที่2นะครับสูตรที่ดับขาดเลข6นะครับเขาก็ยังไม่หลุดสูตรนี้นะครับยังไม่หลุดเลย ทีนี้สูตรดับหลักหน่วยก็คือ2กับ5แล้วก็0กับ8นะครับผมก็ตัดเลข0ออกให้นะครับ สูตรที่ ได้เลข0กับเลข8เขาก็ยังเดินเดินอยู่แต่ว่าก็มีหลุดบ้างแล้ว1งวดนะครับ แต่ ก็น่าจะเอาอยู่ทางด้านดับหลักหน่วยครับแต่ทางด้านหลัก10ไม่มีดับเลข0นี่ครับ ไม่มีดับเลข0เลข0น่าจะมาที่หลัก10ครับ น่าจะมาที่หลัก10 05 07ก็สวยทำให้เป็นตัวรองนะครับ 97ก็สวยนะครับ ถ้า FC ชอบ ก็ จัดเป็นตัวรองไปนะครับที่เน้นให้ก็ ที่ทาเป็นสีส้มตรงนี้นะครับ6คู่นะครับแต่ถ้า FC ถามผมว่า ชอบฝั่งไหนมากที่สุดครับเนาะ ก็ ฝั่งที่ ตีเลข7นะครับที่ตีเลข7ครับเนาะ ฝั่งที่ตีเลข5ก็เป็นตัวรองไปนะครับเนาะแต่ฝั่งที่ตีเลข5 ก็สวยเหมือนกันครับเนาะ สวยเหมือนกันนะครับ เลข5ก็ชน นะครับตัวที่ชนเยอะก็คือ5กับ6หลักหน่วยนะครับแต่เลข6ติดดับขาด นะครับ เลข5นี่ติดดับหลักหน่วยนะครับ ติดดับหลักหน่วย มีอยู่สูตรเดียว ผมกลัวจะเอาไม่อยู่ครับเนาะแล้วก็สูตรดับขาดก็ เขามาดับตรง ดับขาดนะครับ น่าจะเอาอยู่นะเนาะน่าจะเอาอยู่ คาดว่า ครับเนาะ FC แต่ผมก็ไม่กล้าตัดทิ้งนะครับ ถ้า FC บางท่านก็อาจจะไม่สนดับนะครับแต่ที่เขาเด่นอยู่ ที่ตีเลขเด็ดนะครับ5 6 7สูตรนี้แม่นนะครับสูตรนี้เขาแม่นอยู่ครับที่ผมทำลูกศรสีแดงเอาไว้แล้วก็สูตรนี้ เลขเด่น2สูตรนี้จะแม่นกว่า ทุกสูตรนะครับสูตรพวกนี้ยังมีเข้า มีหลุดบ้างนะครับแต่2สูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะครับยัง เดินแม่นอยู่ สามตัวนี้ก็เดินแม่น สี่ตัวนี้ก็เดินแม่นอยู่นะครับ ผมก็เลย ถ้าเขาไม่หลุดนะครับถ้าสูตรเขาไม่หลุดนะครับความน่าจะเป็นน่าจะ มีให้เห็นอยู่ในนี้นะครับนะครับ ก็มีติดนะครับ2 3 4ทางด้านหลัก10 2 3 4นะครับก็อาจจะมาหลัก10ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาชนเลขเด่นสูตรนี้ยังเดินดีอยู่ถ้าเขามา สูตรนี้ก็5 6 7 8 5 6 7แต่8ไม่มีนะครับ8ไม่มี ครับ8ไม่ได้ชนออกมานะครับ ก็มีแต่ว่าก็ติดดับไปแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่5 6 7นะครับก็จะชนที่หลักหน่วยพอดีเลข6ก็ติดดับขัดก็จะเหลือ5กับ7นะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทางด้าน ชุดสรุปบนนะครับแล้วก็จับคู่3ตัวไว้ให้ FC นะครับ ที่จับคู่เอาไว้ให้ก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่นี่ครับ3แถวนี้ครับนะเลือกเอานะครับถ้า FC ชอบ ชุดไหนเลือก นะก็เลือกเอาแต่ที่ผมจับมาก็มีแต่ที่ติดชุดเน้นนะครับที่ติด6คู่นี้นะครับที่ติด6คู่นี้ครับนะครับ ผมจับมาให้ที่ติด6คู่ แล้วก็ตรงนี้ผมขอเพิ่มเมื่อวานนี้นะครับเพิ่มเมื่อวานนี้ ก็คือชุดที่ติดเลขวิ่ง9กับ4นะครับ นะครับ04และ95นี่ครับก็ที่เข้าแต้ม2คู่นี้ นะครับ904และ995ครับ995และ904ที่ ชุดที่เข้าแต้มนะครับ ชุดที่เข้าแต้มก็คือ2ชุดนี้ นะครับถ้า FC ชอบเฉพาะชุดที่เข้าแต้มก็เอาเฉพาะ2ชุดนี้นะครับ ชุดที่เขาแต้มก็จะมี แต้มรวม2ตัวบนนะครับก็คือ แต้ม4นะครับก็จะเข้าอยู่95และ04นะครับ95และ04นะครับก็จะได้2ชุดนี้นะครับ ถ้า FC ชอบตัวที่ติดเด่นก็คือฝั่งนี้ตรงนี้ก็ติดเด่นด้วยกันแต่ว่าเขาบ่ ติด เลขแต้มนะครับเขาไม่ติดเลขแต้มนะครับ สองตัวเขาไม่ติดนะครับ ถ้าติดเฉพาะ2ชุดนี้แล้วก็ ชุดนี้ ที่ ผมชอบเป็นพิเศษ นอกเหนือจากที่เด่นแล้วนะครับเนาะ ครับ FC จะชอบ ตามผมก็ จัดไปครับเนาะนี่ครับ ว่าอยู่ในกรอบนี้ครับนะอยู่ในเส้น ยังอยู่ใน ตรง5และ7อยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ออกนอกกรอบครับยังไม่ออกนอกกรอบตรงนี้ก็ดับไปแล้วนะครับ นี่ครับให้ดับไปแล้วนะครับทางด้านชุดสรุปบนครับหลักร้อยผมกัดชนไว้ให้902นะครับ FC ท่านไหนคิดว่าดับ เลข9ดับก็ไปหาเอาตัวใหม่นะครับหาเอาตัวใหม่ก็คือเลข2นะครับ ครับ ผมก็ชอบเลข9ก็ น่าจะเป็นก็น่าจะเป็นก็ชน เลขวิ่งที่ได้9เมื่อวานนี้เขาก็มาที่หลักร้อยหนึ่งงวดแล้วถ้าเกิดงวดนี้เข้ามาที่หลักร้อยอีกก็น่าจะเป็นเลข9เนาะ ว่า เดี๋ยวเราจะมาดูชุดสรุป ล่างครับ ชุดสรุปล่างก็ งวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับครับนะเข้าตัวกลับ แต่เลขแต้มหลุดงวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว ชุดจับคู่ก็เข้าตัวกลับ นะครับ สำหรับ ชุด สรุปล่าง ก็ชนที่5 6 7ตัวที่ชนเยอะก็คือ6 7ครับชนที่4สูตรเลย6กับ7แต่ที่เลข5นี้ผมก็ เขาติดเลขเด่นครับถ้าเกิด2สูตรที่ไม่มีเลข5ถ้าเกิด2สูตรนี้หลุดถ้าเกิด ชุด4ตัวนี้เข้ามาแล้ว ก็จะติดเลขเด่นที่4กับ5นี้จะ ครับเลข4ก็ชนตั้ง4สูตรเลข5ก็ชน3สูตรนะครับเลขเด่นครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลข6ก็เด่นเหมือนกันครับ6ก็ ชนเด่นแต่ว่าเขาก็ดับที่ หลัก10นะครับว่าจะเอาไม่อยู่นะครับผมก็เลยไม่กล้าตัดทิ้งนะครับไม่กล้าตัดทิ้งเลยเพราะว่า เลขดับมีสูตรเดียว แต่เลข หลัก10เขาชนตั้ง4สูตรเลยแล้วก็เลขเด่นก็ชน4สูตรเหมือนกันครับ FC ถ้าเลข6ให้ดูนะครับ นี่ครับเลข6ก็มีตั้ง4สูตรเลยแล้วเนาะ แล้วเลข4ก็มีตั้ง4สูตรนะครับ นี่ครับเลข4เลข4ก็เด่นเหมือนกัน นะครับแต่เลข4ก็โดนดับขาดเหมือนกันนะครับ เลข4ก็โดนสูตรดับขาดเพิ่งจะลงช่องได้งวดประมาณงวดเดียวหรือ2งวดนี่แหละนะครับ ผมก็กลัวจะเอาไม่อยู่เพราะว่าเขาเด่นนี่ครับ เลข4ชน4สูตรเลย เลข6ก็ชน4สูตรเลยถ้าเกิดเขามาประกบกัน น่าจะเป็นที่6 4นะครับถ้าเกิดเขามาประกบกันครับเนาะ ผมก็ให้เด่นไปที่3กับ4หลักหน่วยนะครับก็เลข3ก็ ชนที่2สูตรนะครับ นี่ครับ3ก็มี2สูตร ดังนั้นเลขหลักหน่วยผมก็เคย ผมก็เลยให้ เด่นไปที่3กับ4นะครับเลข3และเลข4ครับเนาะเลข4จะชนเยอะกว่าเลข3จะชน2สูตรเลข4ชน4สูตรนะครับ ทางด้านหลัก10 5กับ6ก็ เลข5ชน3สูตรนะครับ เลข6ชน4สูตร เลข6ชนเยอะกว่าแค่สูตรเดียวนะครับก็ เปอร์เซ็นต์มีเท่าๆกัน5กับ6ครับน่าจะมีเท่าๆกันเลข7ก็ ชน2สูตรถ้าเกิด2สูตรนี้ ถ้าเกิดเลข6ไม่มา ถ้าเกิดเลข6หลุดนะครับก็ถ้าเกิดเลข7มาก็จะมีอยู่2สูตรนี้8กับ9โดนดับครับนะ ก็โดนดับไปแล้วแต่ ถึงไม่โดนดับเขาก็ไม่มีนะครับไม่มีตัวชนออกมาครับนะครับไม่มีตัวชนไม่มีกำลังชนที่จะออกมา ในสูตรหลักครับนะครับเพราะฉะนั้น เลขล่าง ผมก็จับให้ เลขล่างก็ ที่ชนได้3สูตรครับนะชนออกมาก็ได้เลข8ตัวเดียวนะครับชนเยอะ ที่เหลือก็ชนรองนะครับชนรองก็จะมี1 2 3 7แต้มล่างนะครับ ถ้าเราจะมาดูแต้มรองก็ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง ก็มี7 4ครับแต้มหนึ่งนะครับ7บวก4เป็น11ได้1ครับ แต้มหนึ่งก็ชน ถ้าเราจะ ดูในแต้มรองนะครับแต้มรองชนแต้มรองก็คือ7 4แต้มสอง แต้มสองนี้ แต้มสอง มีหรือเปล่า แต้มสอง ไม่มีแล้ว แต้มสองไม่มี มีแต่แต้มเก้าแต้มเก้า ตรง63นี้ไม่มีแต้มเก้า นี่ก็แต้ม9 6บวก4เป็นแต้ม9นะครับว่า6บวก4เป็น10แต้ม0ขออภัย ตรงนี้ก็แต้ม0ไม่มีเลข0เลยนะครับ แต้ม9ก็ไม่มีนะครับ63และ64ไม่ชนแต้มนะครับ แต้ม7นี่61นะครับถ้าเราจะชนแต้มรองนะครับ เข้าแต้มรองอยู่นี่ครับ แต้ม7นะครับถ้าจะเอาแบบแต้มรองด้วยนี่ ก็คือนี่ครับ เข้าแต้ม7แต้มรองนะครับ แต้ม6 5 1แต้ม6ไม่มีนะครับแต้ม6ไม่มี แต้ม8นะครับเข้าแต้ม8ก็คือ53และ71นะครับเข้าแต้ม8มี2คู่นะครับ71และ53เข้าแต้ม8นะครับก็จะ ประมาณนี้สำหรับ แต้ม0ไม่มีนะครับ73ไม่เข้าแต้ม0ไม่มีแต้ม0เลยนะครับแต้ม7บวก3เป็น10ไม่มีแต้ม0ครับเนาะ7 7 4นี่7บวก4เป็น11ครับเนาะ แต้ม1เข้าแต้ม1ครับเนาะสำหรับเข้าแต้มรองครับเข้าแต้มรองครับเนาะ มีไม่เข้าแต้มก็จะมีตรงนี้2คู่นี้ครับเนาะ3คู่นี้ไม่เข้าแต้มนะครับ ไม่เข้าแต้มรองก็ไม่เข้านะครับ51 63 73ไม่เข้าแต้มเลยแต้มรองก็ไม่เข้านะครับ ตัวที่เข้าแต้มก็จะมี74 64 54 53 71 61นะครับ ตัวที่เข้าแต้ม รวม ที่ชน3สูตรก็คือเลข8นี้ก็คือ53และ71ครับ ทางด้านเลขล่างครับเนาะ ตัวที่ดับหลักหน่วยFC อาจจะอยากเบื้องเลขดับครับเลขดับ หลัก หน่วยล่าง แต่ละสูตรยังเดินดีอยู่นะครับแต่ละสูตรยังไม่หลุดนะครับยังเดินดีอยู่นะครับเนาะ ผมคัดสูตรให้นะครับยังเดินดีอยู่ยังไม่มีสูตรใดหลุดนะครับสำหรับ เลขดับล่าง ดับไปที่เลข8หลัก10แล้วก็ หลักหน่วยก็ดับที่เลข8เหมือนกันนะครับ เลข0ดับ หลัก10 6ดับหลัก10เลข2ดับหลักหน่วย2สูตรเลยนะครับ นะครับจะเอาอยู่ไหมครับเพราะว่ากระแส เลข2ก็ พอสมควรดังพอสมควรนะครับแต่ก็มีเด่นแค่สูตรเดียวนะครับนี่ติดเลข2แค่สูตรเดียวนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจที่ไม่หาสูตรดีๆ FC ได้รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC จงเฮงๆปังๆในงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ